สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมาอัปเดตรถล่าสุดนะครับพร้อมราคานะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับว่ารุ่นไหนราคายังเป็นเท่าไหร่อยู่นะแล้วก็ช่างกิจมีรุ่นไหนบ้างเผื่อมีใครที่สนใจนะครับอยากได้รุ่นไหนให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้ช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทาง YAMAHA ทุกรุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตกันว่ารุ่นไหนยังมีอยู่บ้างรุ่นไหนไม่มีนะเผื่อใครตามหานะแกรนด์เฟีโน่ช่างกิจมีนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีสีไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเจ้าตัวรุ่นฟินกันก่อนฟินเป็นรถ standard ใช้งานนะเป็นรถขวัญใจของใครหลายๆคนนะนะปัจจุบันนะครับสำหรับรุ่นฟินนะฟินตัวท็อป ยู บี เอส ยังมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะทุกคนรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับราคาที่ช่างกิจพูดไปเป็นราคาสำหรับร้านช่างกิจนะบริษัทกิจเจริญไทยอุบลนะจะมีราคาที่ช่างกิจพูดนะส่วนที่อื่นจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะทุกคนราคาก็จะแตกต่างกันไปนะใครอยากได้ราคานี้ก็ต้องซื้อกับช่างกิจนะถึงจะได้ราคานี้นะครับตัวท็อป ยู บี เอส สำหรับฟินนะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับตัวนี้เพื่อนๆยังได้การรับประกัน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางอยู่นะครับสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะรีบๆนะครับก่อนสิ้นปีนะทุกคนยังได้การการันตี ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางอยู่นะครับสำหรับรุ่นฟินนะครับตัวท็อปเขาก็จะมีสีน้ำเงินกับสีเทาแลมโบนี่นะทุกคน ส่วนตัวรองท็อปล้อแม็กนะก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวล้อซี่ลวดตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมตัวนี้ก็จะมีตะกร้ากับกันลายนะเป็นของแท้ YAMAHA นะครับตัวนี้ตะกร้าก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะส่วนกันลายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะใครที่อยากได้สั่งช่างกิจได้นะตะกร้ากับกันลายนะราคานี้เลยนะครับมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับฟินต้องรอลุ้นกันนะเพื่อนๆปีนี้ฟินจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะเกาะติดข่าวให้ดีนะครับสำหรับใครๆที่ชอบฟินอยู่นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับรุ่นฟินก็ได้นะสำหรับปีนี้นะครับ ต่อไปช่างเกียรติจะพามาดูขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับคันนี้เป็นแกรนด์ฟีโน่ตัวท็อปสีเขียว เอ บี เอส นะทุกคนช่างเกียรติขายอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเท่านั้นนะคันนี้ติดจองแล้วนะครับช่างเกียรติส่งให้ลูกค้ากรุงเทพมหานครนะครับรอ วันทำเรื่องอยู่นะตัวนี้เป็นสีเขียวตัวท็อปนะจัดส่งให้ลูกค้ากรุงเทพมหานครนะติดจองแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าจองแล้วนะครับ ส่วน ใครที่สนใจพี่ใหญ่ X-Max สามร้อย สองพันยี่สิบสาม นะตอนนี้ช่างกิจมีสีเทากับสีแดงนะครับตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะสำหรับ X-Max สองพันยี่สิบสาม นะ สีแดงสวยงามมากนะทุกคนใครที่ตามหาใครที่อยากได้อยู่นะสำหรับ X-Max นะครับ ติดต่อช่างกิจเลยนะ พร้อมส่งนะครับสองคันนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ ส่วนถัดมาอีกนิดนึงคันนี้เป็น N-Max สองพันยี่สิบสาม สีน้ำเงินตัว Standard นะ ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ จ่ายเพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับ N-Max สองพันยี่สิบสาม นะ สวยงามมากนะทุกคนช่างกิจบอกเลยว่าสีนี้เป็นสีที่สวยมากสำหรับ N-Max นะ ตัว Standard เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมทุกอย่างนะทุกคนรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะครับสำหรับ N-Max นะครับ ต่อไปจะพามาดูเจ้าตัว Fazzio นะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เป็นเครื่องไฮบริดเหมือนกันนะช่างกิจต้องบอกว่า Fazzio เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเครื่องไฮบริดนะ แต่ไม่แน่ใจว่าอ่าหลายๆคนไม่รู้หรือว่าไม่ชอบในการดีไซน์ ไม่ชอบในการออกแบบ หรือยังไงช่างกิจก็ไม่แน่ใจนะ แต่ในเครื่องยนต์ของเขาบอกเลยว่าไม่แพ้กับเจ้าตัว Grand Filano นะ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้า ซีซี ไฮบริดเหมือนกันนะ แต่จะแตกต่างกันที่รูปร่างหน้าตานะครับ ตัว Standard ระบบต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะ Stop and Start System Y Connect ก็มีเหมือนกันนะทุกคน ระบบเบรกเป็นระบบเบรก ยู บี เอส นะสำหรับเจ้าตัว Standard ของตัว Fazzio นะครับ ใครที่สนใจนะ ทักหาช่างกิจได้เลยนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะทุกคน ส่วนคันนี้ขวัญใจของใครหลายๆคน Grand Filano สองพันยี่สิบสาม ตัวท็อปทั้งคู่นะ แอบบอกนิดนึง สองคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวท็อปสีดำกับตัวท็อปสีเขียวนะ อ่าสองพันยี่สิบสาม ต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากนะทุกคนสำหรับ Grand Filano นะ ช่างกิจขายอยู่เป็นแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสองคันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะ ยังไม่มีลูกค้าจองนะ ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบนะ ทักหาช่างกิจเลยนะครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะให้ทุกคนดูนะ ว่า อ่าทำไมเจ้าตัว Fazzio กับ Grand Filano เนี่ยมีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Blue Core เหมือนกัน แต่ทำไมความน่าสนใจแตกต่างกันนะ ถ้าเราเทียบเคียงกันดูก็จะรู้นะว่าอาการดีไซน์มันต่างกันจริงๆนะทุกคนอ่าแต่การดีไซน์ต่างกัน ราคาก็ต่างกันนะ เราต้องเราต้องชั่งใจกันหลายๆอย่างนะทุกคน ตัว Grand Filano เขามีราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัว Fazzio เขาก็มีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย เป็นราคาที่ต่างกันถึงเครื่องจะเป็นเครื่องเหมือนกัน Blue Core ไฮบริดเหมือนกันแต่ ทุกคนมองดูนะ ความพรีเมียม ความหรูหราการดีไซน์มันแตกต่างกันนะ มันแตกต่างกันนะกับ Grand Filano Grand Filano ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่พรีเมียมมากนะทุกคนเป็น automatic พรีเมียมสูงสุด หนึ่งร้อยห้า ซีซี ประเทศไทยณปัจจุบันนะสำหรับเจ้าตัว Grand Filano นะ สวยงามมากตัวท็อปสีดำนะทุกคนเบาะสวยมากเบาะสีน้ำตาลนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวด้านนะ ใครที่ชอบสีเขียวด้านนี่คือด้านท้ายของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกุญแจ smart key นะทุกคนเชื่อมต่อกับ Y Connect ได้นะ ระบบเบรก เอ บี เอส ล้อหน้านะทุกคนด้านท้ายของเขา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Fazzio ถ้าเรามองดูในการดีไซน์ก็จะมีความแตกต่างกันแบบเยอะมากนะทุกคนความพรีเมียมกับอ่า standard เนาะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนชอบแหละบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ถ้าให้เราเลือกกันจริงๆก็คงไปเจ้าตัว Grand Filano ทั้งหมดใช่ไหมเพื่อนถึงว่าจะมีราคาที่แพงแต่ยังไงล่ะรูปร่างการดีไซน์สวยกว่าก็ต้องไปตัวที่เราชอบใช่ไหมนี่คือในเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core Hybrid Automatic ของทาง YAMAHA นะครับใครที่สนใจทักเลยนะสีเขียวกับสีดำยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับ Grand Filano นะครับ ส่วนคันนี้เป็น Cubic นะทุกคน Cubic ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่าช่างกิจไม่แน่ใจนะสีฟ้าราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับคันนี้เป็น จี ที หนึ่งสองห้า นะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จะไม่มีลูกเล่นไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากนะทุกคนแต่จะเป็นรถที่ใช้งานนะทั้งเรื่องของประหยัดของราคาค่าตัวทั้งประหยัดของเรื่องของน้ำมันนะสำหรับตัว YAMAHA จี ที นะครับตัวนี้เขาจะเป็นล้อแม็กนะเขาจะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับนี่คือด้านท้ายของเขาตัว Cubic ก็เป็นเครื่องยนต์ Blue Core ธรรมดาเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยห้า ซีซีเหมือนกันสองคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้า ซีซีเหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างกันที่เจ้าตัวดีไซน์นะครับพื้นฐานแล้วในกลุ่มรถที่เป็น automatic ที่ช่างกิจ พามาดูตัวนี้ จี ที กับ Cubic ก็เป็นรถพื้นฐานใช้งานทั่วไปนะไม่ค่อยมีเทคโนโลยีหรือว่าลูกเล่นไม่ว่าฟีเจอร์โดดเด่นมากนักนะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับรถ standard จี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ส่วนทางด้านนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัว อาร์ สิบห้า ช่วงนี้ก็เงียบๆไปนะทุกคนคืออาอาจจะถึง จุด peak ไปแล้วก็ได้นะแต่อยู่ในวงการในรุ่นที่เป็นรถหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รถคลัตช์ก็ยังเป็นผู้นำทางการตลาดอยู่นะสำหรับ อาร์ สิบห้า ไอ้ที่ตัดสินใจซื้ออ่าหนึ่งละช่างกิจคิดว่านะเรื่องของราคานะราคาเขามีการปรับตัวขึ้นมาจากอ่าโฉมเก่าเยอะเกินไปนะตัวนี้ราคาเขาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะเพื่อนถ้ามองอีกนิดนึงเนี่ยราคาเกือบชนกับเจ้าตัว X-Max นะหลายๆคนก็คงกระโดดไป X-Max กันทั้งหมดนะทุกคนตัวนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้เจ้าตัว อาร์ สิบห้า มียอดขายที่ drop ลงนะนี่คือเป็นตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม ตัวสีพิเศษแล้วก็ตัว อาร์ สิบห้า เองสีเทาน้ำเงินนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถ เทคโนโลยีสนามแข่งนะทุกคนเป็นสุดยอดของ อาร์ สิบห้า เลยนะ quickshifter ระบบ หน้าจอระบบต่างๆยกมาจากเจ้าตัวสนามแข่งทั้งหมดเลยนะครับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะ ช่างเกียรติบอกเลยว่า อาร์ สิบห้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ส่วนทางนี้เป็นเจ้าตัว เอ็ม ที สิบห้า นะทุกคน เอ็ม ที สิบห้า ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนกันนะกับตัว อาร์ สิบห้า แต่ feel ในการขับในการดีไซน์จากคนละอย่างกันนะตัวนี้เขาจะให้แนวใน sport naked นะขับในทรงสปอร์ตนะจะนั่งสบายขับชิวๆขับสบายนะครับตัวนี้ราคาเขาก็จะถูกกว่านะมีราคาอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน หรือเปล่านะฉันคิดไม่แน่ใจเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ราคาของเขาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะทุกคนอ่า หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทมีสีดำสีน้ำเงินนะตัวนี้ ตัวโช้คหน้าเขาก็จะเป็นโช้คกระบอกโช้คทองหัวกลับนะตัวนี้จะให้การซับแรงกระแทกที่นุ่มนวลกว่านะนี่การดีไซน์การออกแบบเขาเป็นสไตล์สปอร์ตมากนะทุกคน เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีเหมือนกันกับเจ้าตัวรุ่นพี่ของเขา อาร์ สิบห้า นะแต่การดีไซน์การออกแบบท่านั่งขับจะคนละอย่างคนละ feel กันเลยนะสำหรับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับ ต่อไปจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่น standard ใช้งาน automatic นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในกลุ่ม automatic ของทาง YAMAHA นะทุกคนมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีกห้าร้อยบาทนะรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นหนึ่งรุ่นในตำนานนะทุกคนยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเจ้าตัวฟีโน่นะเป็นรถ standard ใช้งานนะจะไม่เน้นเทคโนโลยีไม่เน้น option นะทุกคนตัวนี้จะเน้นในการประหยัดของเรื่องของราคาทั้งเรื่องของประหยัดน้ำมันนะจะเห็นได้ว่า เขาจะเป็นรถที่พื้นฐานใช้งานทั่วไปขับง่ายขับสนุกนะทุกคนตัวนี้ค่อนข้างที่จะเตี้ยบางขับง่ายนะเหมาะกับคนที่เริ่มต้นใช้งานหรือว่า คนแก่คนเฒ่าก็สามารถใช้ไปตลาดใช้เป็นรถครอบครัวได้นะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับสามารถใช้ได้ทุกรุ่นทุกวัยนะตัวนี้จะมีราคาอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะทุกคนใครที่สนใจนะมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับฟีโน่นะหรือว่ารถ YAMAHA รุ่นอื่นๆของ ทาง YAMAHA นะช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฟินนะฟินก็จะเป็นตัวท็อปสีเทากับเจ้าตัวสีฟ้าตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ส่วนตัวท็อปก็อยู่ที่ สี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นฟินนะต้องรอลุ้นนะว่าฟินปีนี้จะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนคันนี้ เป็นเรียกว่าเป็นพ่อใหญ่แล้วกันเนาะอยู่นานแล้ว Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะทุกคน Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะสีเทาดำถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะอ่ะสวยนะช่างกิจบอกว่าสวยนะยิ่งเป็นตัวใหม่ยิ่งสวยนะแต่อาจจะ คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะช่างกิจบอกเลยว่า อยู่ประเทศเวียดนามนะ Exciter เป็นรถที่ขายดีที่สุดนะแล้วก็มีสีมีรุ่นให้เลือกเยอะมากนะเดี๋ยวช่างกิจจะมาทำคลิปให้ดูนะว่า Exciter ประเทศเวียดนามนี่มีความสวยงามขนาดไหนช่างกิจบอกเลยว่าสีแต่ละสีของเวียดนามนี่สวยมากนะ Exciter นะคันนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะทุกคนราคาอยู่เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเป็นรถใหม่นะทุกคนไม่ใช่รถเก่าไม่ใช่รถมือสองนะเป็นรถใหม่นะครับยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องนะ ดูการออกแบบการดีไซน์ของเขาสำหรับ Exciter สวยงามมากสีเทาดำส้มนะครับนี่ให้เพื่อนๆดู ใครที่อยากได้ใช้งานนะครับทางไกลนะตัวนี้มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะทุกคนราคา หกหมื่นหกพัน บาทถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับถ้าจะเปรียบว่า หกหมื่น แพง สังเกตว่าไม่แพงนะเมื่อเปรียบเทียบกับรถมือสองนะมือสองอย่างน้อยก็มี สี่หมื่น ขึ้น ห้าหมื่น นะตัวนี้ หกหมื่นหกพัน เพื่อนๆได้รถใหม่ไปใช้งานนะสุดยอดมากนะใครที่อยากได้นะคันนี้คันเดียวนะครับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ส่วนทั้งสามคันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนอยู่กันเป็นพ่อใหญ่เท่ากันหมดแล้วนะ ที ที เอ็กซ์ นะมีโอนะสีขาวเหลืองแล้วก็ตัว Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับทั้งสามคันนี้ก็เป็นรถใหม่นะทุกคนไม่ใช่รถเก่านะเป็นรถใหม่นะแต่แต่เก่าก็คือเก่าเก็บเก่าจอดนั่นแหละกิโลยังไม่ขึ้นนะทุกคนยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องนะมีโอสวยงามมาก เนี่ยไม่เขาอยู่เพียงแค่แปดกิโลเข็นไปเข็นมา ถ้าให้ช่างกิจแนะนำนะอ่ามันจะมันจะมองได้สองมุมนะทุกคนอย่างมีโอตัวนี้มีราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหม สี่หมื่นแปดพัน ได้รถใหม่นะทุกคนได้รถใหม่รถสวยนะถ้าไปหามือสองนะตามร้านอย่างน้อยก็มี อ่าพูดถึงว่ารถใช้งานนะถ้าไปหามือสอง automatic ใช้งานที่ร้านเนี่ยอย่างน้อยก็มี สามสี่ หมื่นนะถ้าจะไปซื้อมือสอง สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่นเนี่ยช่างกิจแนะนำมาเอาคันนี้เลยดีกว่า สี่หมื่นแปดพัน ได้รถใหม่ไปใช้งานนะทุกคนจะคุ้มกว่านะเปรียบเทียบกันอย่างนั้นนะจะเข้าใจในการซื้อได้นะทุกคนเป็นรถใหม่นะครับ ที ที เอ็กซ์ ก็เป็นรถใหม่นะเนี่ยสวยงามมากนะใครที่ตามหาอยู่นะครับ ที ที เอ็กซ์ สีน้ำเงินขาวมีโอสีเหลืองขาวนะครับแล้วก็เป็น Nouvo Elegant สีม่วงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี หายากเลยนะทุกคน คันนี้แต่เสียดายไฟเลี้ยวเขาจะหักนะทุกคนไม่เป็นไรถ้าซื้อช่างกิจเปลี่ยนให้ใหม่นะนี่คือภาพรวมของเขาสวยงามมากอ่านี่ สำหรับวันนี้ช่างเขียนก็พามาอัปเดตรถที่ร้านนะทั้งราคาทั้งรุ่นนะใครที่ชื่นชอบรุ่นไหนหรือว่าตามหารุ่นไหนอยู่ทักหาช่างกิจได้เลยนะช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะเดี๋ยวพามาดูสองคันนี้เน้นย้ำว่ายังไม่มีเจ้าของนะทุกคนแกนเปียโนสีเขียวตัวท็อปกับสีดำตัวท็อปสองพันยี่สิบสามนะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับรีบๆนะครับ add ไลน์สอบถามช่างกิจเลยช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทาง YAMAHA ทุกรุ่นนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ